เอาละครับ โอ้โห30 30 กับ 60ครับแฟนมวยชอบใคร
ผู้กองเป็กผู้กองเป็กนี่เสื้อแดงๆเห็นไหมนี่
ตำรวจเหมือนกัน
ว้าย
อยู่กองช่างอุดร
กองช่างอุดรแต่ โอ้ย
เดินชนแล้วเดินชนเลย
โอ้ย
เอา โอ้ย หมดหมัดไม่อยู่นี่ นี่แน่ เอา
จับกันไปดูต่อไปดูยาวๆด้วยคุณเนี่ย
โอ้ย บางเป๋งบางเป๋งตั้งอยู่ไหมบางเป๋ง จับในแล้วบางเป๋งจับในแล้ว
ไม่
ครับ
ไม่สนเลย
ได้ไหม จบแล้วครับจบแล้วจบแล้ว